นานมาแล้ว อินาซึมะมีนักกวีมากความสามารถอยู่ห้าคน ผู้คนต่างขนานนามพวกเขาว่า Kasen ทั้งห้า
ในปีหนึ่ง ซุยโกได้เดินทางไปยังเทนชูคาคุ เพื่อนำชุดบทกวีมอบให้ท่านโชกุนได้เชยชม แต่หนึ่งในหน้าบทกวีของอาโออิโนะโอคินะกลับถูกฉีกออกไป ซุยโกจึงถูกไต่ถามถึงเรื่องดังกล่าว ซุยโกก้มหน้าสารภาพผิด พร้อมเผยว่าตนได้ไปร่ำสุราที่ร้านเมื่อคืนก่อน ยามเมามายจนสติพร่าเลือน ก็คล้ายเห็นเงาร่างคนเคลื่อนเข้ามาหา
เงานั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอาโออิโนะโอคินะ
เหตุการณ์พลิกผันนี้เริ่มต้นขึ้นจากบุคคลนิรนาม อาโออิโนะโอคินะถูกคนผู้นั้นบีบบังคับ ส่วนเหตุจูงใจที่คนผู้นั้นทำเช่นนี้ เขาเองก็ไม่อาจทราบได้ เขารู้แต่เพียงว่าเนื้อหาของบทกวีนั้น เป็นเรื่องราวของสหายเก่าอย่างอากาฮิโตะ อากาฮิโตะเคยเป็นหนึ่งใน Kasen ทั้งห้า ทุกบทกวีที่เขาเขียนจะลงตราประทับสีแดงเอาไว้ นั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าอากะในชื่อของเขา แม้จะเป็นนักกวีที่โดดเด่นเช่นนี้ กระนั้นบทกวีที่เจ้าตัวถวายไปเมื่อปีก่อน กลับถูกพบว่าเป็นผลงานลอกเลียนแบบ อากาฮิโตะถูกเนรเทศเพราะความผิดดังกล่าว Kasen ทั้งห้าจึงเหลือเพียงแค่สี่คนเท่านั้น
ซูมิโซเมะอ่านบทกวีของอากาฮิโตะทั้งหมด และพบว่าบทกวีที่ลอกเลียนแบบมาขาดตราประทับของเขา เธอแช่บทกวีของอากาฮิโตะลงในลำธารที่ไม่ไกลนัก มีเพียงบทกวีที่ลอกเลียนแบบนั้นที่คราบหมึกถูกน้ำชะล้างออกจนหมดสิ้น อาโออิโนะโอคินะที่เดินทางผ่านมา เมื่อเห็นการกระทำของเธอจึงได้บันทึกสิ่งที่เห็นลงบนกวีของตน จากนั้นก็เกิดเรื่องราวการถวายบทกวีของซุยโกขึ้น และเรื่องราวยุ่งเหยิงดั่งพายุจึงจบลงแต่เพียงเท่านี้